เศร้าแล้ว
อ่ะสบายดีท่านผู้ชมเนาะอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่เกี่ยมกินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็พากันซุ่มครัวของอยู่ของกินตั้งแต่ดึกพุ่นละพี่น้องเอ้ยมา
อ่ะเข้ามามานั่งเนี่ยได้ละเข้ามาได้แล้วมา
มาเด้อไอ้ไอ้สมใจ
โอ้ย
มามาไอ้
มาเข้า
เชิญเด้อขึ้นมากินข้าวกินน้ำอ่ะ
มา
มาปั่นข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
มา
อ่ะอนุญาตเด้
เอาน้ำจิ้มตักตักใส่นี่เลย
อเนาะ อ่า เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันมาไอ้
เอาถ้วยไม่กิน
เรื่องไม่
เชิญเชิญไอ้เอออาเชิญขึ้นมานั่งเทิงนี้เลยอ่ะ
มานั่งที่อ่ะกะเพรากะเพรา
นี่แหละโอ้บ่คือโรงแรมบ่คือนั่นเนาะ <laughs> อันนี้แบบอ่า
ธรรมชาติ
ธรรมชาติอีหลีเลยเนาะ
ธรรมชาติสะอาดได้หมดเลยเนาะ
โอ้แม่เฮ็ดหยังได้แม่
เป็น
นี่ข้าวมันไก่ไง
ข้าวมันไก่
อุ่นข้าวมันไก่
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้บอยติ้งสละ
เนี่ยข้าวมันไก่พี่น้องเอ้ยโอ้ได้กินละพี่น้องเอ้ยอ่า
โอ้ แกงนอ
แกงนอกินแกงนอ
ช้อนช้อนชิมอันนี้ไอ้น้ำน้ำจิ้มอันตัก
คล้ายๆกันแล้วเนาะ
เออคล้ายๆกัน
มา
อ่าแม่น
อาหารอีสาน
น้ำน้ำจิ้มจากอ่ะ
กับ ไอ้น้ำจิ้มนี่
อืม
ตักไปถ้วยตักไปถ้วยกลางเลยแล้วก็เอาไอ้
ไอ้ กระบวยกระบวยไหนอะไอ้ทัพพีอะ
ใช้ช้อนใหญ่ ใช้ช้อนกลางใช้ช้อนกลางตักเอาจะได้ไม่เสีย
ฮะโอ้โอ้แม่แม่
จะได้ไม่ต้องเสีย
โอเคก็ผมมองขึ้น
น้องน้องสมบบ่เคยกินจักเทื่อติข้าวมันไก่น่ะ
มาเอาช้อนมาดู
<laughs> น้องต้อมได้เคยกินละ
มาชิมข้าวมันไก่กัน
อ่าครั้งแรกเนาะอ่าครั้งแรก
ต้องมีแตง
อืม
อ่าถือว่าได้กินจากอันซี่มืออันอ่าพ่อแม่มาแต่ฝั่งไทยโดยตรงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เขากำมาจากฝั่งไทย
อ่าอันนี้มันแกงนอพี่น้องเอ้ยเนาะ
แกงนอกเขากำอ๋อ
อืม อันเพิ่นเอิ้นเขาหยังก็เขาลืมผัวเด้นี่
คัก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  เขาลืมผัว
เออ
เอากินแล้วผัวลืมละเออ
<laughs> กินแล้วมันเป็นตบแตบตบแตบนะ
<laughs> แมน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 
อ่า นั่น
อันนี้ครับกินกับแตงกวานะครับบ่
อืม โอเคโอเคโอเค
กินกับต้นหอมก็ได้
อืม
อื
ได้
ม
กินกับต้นหอมเลย
อ่าดีใจบ่คิดบ่ฝันว่าอ้ายสิมานั่งกินนำพวกน้องได้
อืม เนาะ กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวเช้า
<laughs> โดย เอ อได้ได้
กินข้าวกำเมตู้แม่เป็นอามาตไทยเด้อจังหวัดตุลฤทธิ์ <laughs> อืม
อ่าอันนี้คือไอ้สมใจพรหมลีพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าทางอ่า
อืม
เอฟ ซี ใหญ่เนาะถือว่าผู้ใหญ่ใจบุญถือว่ามหาเศรษฐีใจบุญพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ่ะ อันนี้ถ้าผู้
อืม
อ่า
ใดมักเทศนะก็ใส่ขิงสับได้
มาจากสามเหลี่ยมทองคำเนาะ อ่าที่ว่าเพิ่น
อืม
อ่ะลองชิมดู
ได้ อ่าธุรกิจเพิ่นอยู่ทางนั้นเนาะ
ราดอย่างนี้เอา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 ช้อนอันนี้ราด
อืม เออ
บ่าวบุญนำก็ได้มี
อย่างนี้นะ
อืม
โอกาสอ่า
อ่ะลองชิมดู
โอ้
ได้ไปนั่งรถอาพาธนำเพิ่
คนคนตักได้อีกอันนี้ค่ะ
เจ้าเจ้า
นพี่น้องเอ้ยก็ย้อน
ลองบ้าง
ย้อนเพิ่นนี่แหละเซาลีคือกันเนาะ
อืม
เป็นจังได๋
เอาใส่อีกได้ได้ได้น้ำจิ้ม
ลองลองชิมก่อน
อืม
น้ำซุปมันเอาเยอะมาใส่น้ำซุปใส่อย่างมันก็ห้อนเลย
อืมอร่อยมาก
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่าพี่น้องเนาะ
อืม
ถ้าว่าท่านใดที่ว่า
ที่เมืองไทย
อืม
จานละห้าสิบบาทอันอย่างนี้นะ
ห้าสิบบาท
โอ
เออ
โอ้
จาน้ละห้าสิบบาทเนาะ
แต่เขาไม่ค่อยทำกันมันยากนะ
อืม คล้ายคือ
อืมนั่นแหละ มันยากแหละมันยุ่งยากเวียกหลายอันเนาะไอ้เนาะ
อืม แม่น แม่น
อืม
อ่ะอ่ะลืมลืม
โอ้ขอบคุณหลายๆแม่
โอ้ ใส่น้ำจิ้มเยอะอะให้เท่าไหร่เอาเอาเพียเอาเอาเด้อ
โอ้ อ่าโดยโดยโดย
ต้องใส่อันนี้เยอะๆมันถึงจะแซ่บไง
โดย โอ
ตักใส่เยอะ
อันนี้นะ
้
ๆเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เนี่ย
เออ
เสร็จแล้วแต่ความชอบแหละ
อืม
อ่าแล้วก็ตักน้ำซุปไปกิน
อืม
อืม
อ่าเสร็จแล้วกินกับน้ำซุป
อืมหลาย
กินกับน้ำซุปนี่
อ่า
หลายอย่างเลยเนาะแม่เนาะอ
เออ
อย่างนี้
ืม
จึงว่าน้อย
มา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 
อืมอ่าโดยโดย เออจันสักจึก มา
อืม
อืม
กินมันนี้กินมันนี้
เออไป
เบิ่งจันสักจึกนี่
น้ำอ่ะ
นะ
ในเราแพทย์บ้านนั้นให้เข้าเนาะ
อ่ะลงตาบอลลง
น้ำน้ำน้ำเอาเลยเอาเลยเอาช้อนมา
อืม
เบิ่งโจหาจันสักจึกก่อนเด้อ
อืม อืม
โอ้ยไอ้ขี้แก้วบ่ได้มาสำเนาะ
อืม
เอาตักเอาหนึ่งเอามากินกินเอาเอาเลย ลุย
โดยโดยแม่นละไอ้
กินสาวนกกิน
อืมสิบเอ็ดโมงครึ่งเข้างานไอ้ แต่ว่าเริ่มพิธีเนี่ยประมาณเก้าโมงเนาะ
กินก็แตงกินก็แตงกวานะ
อ่า
อืม
แซ่บมันบ่แม่
อ๋ออ่าแล้วก็กินแล้วก็ตักน้ำซุปกินไปน้ำพร้อมอีกจ้ะ
อืม
จ้ะ
อืม
อู้ลูกเปือนเฮง
น้ำซุปมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่ารีบตั้ง
อืมนี่สาวนกนั่ง
โอ้ได้ได้เสี่ยวได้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 
เออเออ
เท่าไหร่คะ
อ่าห้าสิบบาทกันเอง
ห้าสิบบาท
สิบบาท
ร้อยหนึ่ง
ค่ะค่ะ
กินแล้วจ่ายด้วยนะคะ
ห้าสิบบาท ครับผม
เอาใจให้
ห้ามเบี้ยวนะคะ
เอาใจแลกได้ไหมคะ
ครับผม
ได้
เดี๋ยวผมกินเสร็จก่อน
เอากินเลยหนูกินเลยกินเลย
จ้ะ
เสร็จก่อนจับจ่ายตังค์
เอาข้าวเหนียวเราเอาข้าวเหนียวอันนี้เรากินบ่อยละ
ของหนูข้ามไปเออ นี่ขยับ
เออ
ข้าวเหนียวเอามาก่อนนี่ถ้าน่าจะกินปอยใด
ใช่
อืม
อ่ากินจับได้แล้วก็ชิงกินจับชิงได้
อืม
จ้ะ
เอออย่างนั้นเลยนะ
อันนี้เราออกก่อนดีไหม
กินเลยหนูกินเลยเลย
นะ
อืม
เออ
อันนี้เอา ช้อน
แก้วเออ
เอาเลยจัดการราดเยอะๆวัยรุ่นอ่ะแต่
ใช่ เออ
อืม
แม่นละแม่โอ
เออต้องกินไปคนคน้คนเลยคนเลยก็ได้คนม้วนเลยก็ได้เอาคนไป
ยเนาะก็เลยจะหายเนาะก็เลยทั่วประเทศเลยแม่ฝนตกมื้อนี้นะ
นี่คนอย่างนี้เลยก็ได้
อันนั้นแม่
อ่าใช่
คนไปเลย
รถเข้ามาได้แม่เออได้อยู่แม่อ่า
เนี่ยคน เนี่ยคนไปเลยอย่างนี้ก็เลยก็ได้เอาแล้วก็นะน้ำ
คน
อร่อย
จิ้มราด
โดยแม่
มากอร่อยมาก
เอออย่างนี้แหละ
อืม
อืม
ก็ถือว่ารถเข้ามาได้อยู่แม่รถลูกกาบ่มีโลคือกันเนี่ยแม่ <laughs> อ่าเนาะโอ้ยเสียดายนะแม่เนาะ
อ่าคนอย่างนี้เลยเนี่ยถ้าคนอย่างนี้มันได้กินนั่นใช่ป่ะ
แก้ว
แค่
ฟ้าอากาศ
นี่ขอ
ตักใส่แล้วคน
นี่ก็ได้
ขอ
อย่างนี้เลย
จะหายลูกก็ได้
ขอข้าวเหนียว
คนไปเลย
อ๋อ
เนี่ย
คนไปเลย
ขอข้าวเหนียว
คนสิเหรอ
ไม่เอา
ฮะ
อืม
เอาข้าวเหนียว
อืม
คนเลยแมันบ่
คนเลย
ฮะบ่เออว่าจะโทรหาจันสักจึกเบิ่งโทรหาจันสักจึกกันเนาะ
นั้นได้เลย เอาอะไรนะอันนี้เอา
ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวกล่ำ
อืม
อืม
ข้าวสาร
อืม มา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 
อันหนูขยับไปทาง
อืม
โอ้ยมา
นู้นก็ได้ให้ให้แม่นั่งนี่ได้
โอ้ยนะ
อันนั้น
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่อ่ะ
ใช่
เฟิร์สเข้าไปดูข้าวมันไก่นะ
อืม ข้าวมันไก่เออ
อืมเนาะ
โทรหาบ่าวสัก
ยังรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหันมาจะ
จึกกัน
หันมาหันมา
เตรียมมันให้เฉย
เออนั่งลงยาวก็ได้เลย
อืม
เดี๋ยวอีเตรียมเอาไอ้ข้าว
ตัวข้าวมันไก่เอาจานเดียวกับเขาไม่ก็ได้
น้ำมาน้องน้ำมา
นี่เนี่ยเอาหมู
อืม
น้ำมา
กินกับด้วยเนี่ยหมูกินกับได้
เลยนะ เป็นเป็นกันเองเนาะน้ำมามาเออเออ
ตัวแทน
เอออย่างเงี้ยไม่ต้อง
อืม
ตัวตัวแทน
กลัวเขา
ไม่ต้องกลัว
บริษัทอันยืนยงการโยธามาจัดการกับมือเลยพี่น้องเอ้ยจาน
ตูดไปตูดมามันล้มไป นี่ตักหมูไปกินด้วยได้
โดยมากินข้าวจานมากินข้าว
ได้ได้ได้
เอาหมูเนี่ยจิ้มได้
โอเค
อืม
โดยโดยมา
อ่ะเอาเลยเอาเลย
มานะ
อ่า
ส่งสีสีส้ม
เออตักไปเลย
อืมโอเค
ตัวแทนจากบริษัทยืนยง
ไม่ใช่เอาเอาไปใส่ของเรานู่น
การโยธากรุงเทพมหานครพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นตัวแทนมาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ยังไม่จะเออนั่นแหละ ได้เบิร์ดได้เบิร์ดเอาไก่เอาหมูเมี่ยงได้เบิร์ด
แล้วก็นี่ไอ้ใหญ่เฮาพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
คุณแม่ครัวอาหารไทยแซ่บอร่อยมาก
โอ
อันนี้ถ้าเราชอบ
้
ไม่เคยกินเลย
เปรี้ยวก็ ชอบเปรี้ยวก็เอาเปรี้ยวอีกได้
ห้าสิบกว่าปีแล้วฮะไม่เคยกินเลย
เออ
อืม
อร่อยมาก
ก็ลูกกับครั้งแรกได้นี่นะ
อืม อืม
ลองพิมพ์เข้าไป
อืมกิน
ครั้งแรกของลูกกัน
ดูว่าข้าวมันไก่
อืม
อ่า
อืมข้าวมันไก่
กว้าง
อืม
ลูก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 เห็นแต่เขาอันเขาแสดงนั่งอันนั้นนั่งมั่มจกมกนะ
อืมจมูก
อืม
เขาอันเขาอัน เป็นทหารนะต้องเข้มแข็ง
อืม
ไม่ต้องอ่อนแอมันนึง
เออ
เมียโทรมาแล้วตรีด
อยากได้โอ้ลืมดูตักแกงหน่อ
ฮัลโหลจ้าจ้า
อืม
ไม้มา
เอาข้าวเขามันไกลน้ำเนาะหนนะเคยเห็นอยู่
นู่นนู่นอ่านี่ เนี่ยตาไอ้แกงหน่อไม้ก็ตักกินได้เลย
ใครใครมีแค่เราอีก
อืม
น้ำซุปน้ำซุปไหม
เขาเลยมาตักเขาเลยมาตักแกงหน่อไม้
อืม
อีกถ้วยนี่หนึ่ง นี่เลย
โอ้
สะใจเด็ก
น้ำซุปก็อร่อยอร่อยเลย
อืม
เดี๋ยวตักเอาหมูมากินด้วย
<laughs>
ไม่ต้องเอาตักไปเลย
สักจึกอยู่ไหนเนาะมาสักจึกเอ้ย
ไม่ต้องเอาเนี่ยเอาลุมเขากำเลยกันเองเอออย่างนี้ตักเลย
ผมแย่ไป
โทรหาแล้ว แล้วก็จะมา
แต่ว่ามันไม่ค่อยร้อนไม่ยา
แล้วประเทศทำอยู่ข้างนอกนะ
อ่ะ กินกับน้ำซุป
อืม
ยอม
ถ้ามีแตงไล่ๆนะเขากินก็แตงก็ต้นหอม
เดี๋ยว
อันนี้เอาไว้ราดก็เลยไม่ได้เอามาให้ชิมเอากินกัน
อืม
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 อ่าไม่ใครไม่พอมาเบิ้ลได้นะจ๊ะ
เลย ไม่วางไหม
อืม
วางมันนะอีกสองถ้วย
อีกสองถ้วยนะ สั่งค่ะสั่งได้
อืม
อืมเออกินอย่างนั้นกินไปเลยกินกับแกง
อืม
อร่อย
อืมสุดยอดแม่
ลองชิมดูกินข้าว
เออ
ข้าวข้าวร้อนน้ำซุปไม่ร้อนไม่เป็นไรหรอก
มันไก่แล้วเอานี่กินกลับเนี่ย อ่า
พอกินแล้วต้องเป่าอยู่ดี
อืม
นี่ยังไม่เอาอ่ะ
อืมกินแล้วกัน
อ๋อ
กินไม่หมดหรอก อยากกินข้าวเหนียว ไม่มีไฟฟ้าแล้วก็หุงได้เนาะ
อืม
อืม
เอออย่างนี้เลย
มาไม่ใจ
เอาช้อนตัวเองก็ได้ไม่เป็นไรกันเอง
อืม
เออนะตักได้กิน
อ่ะของใคร
เนี่ย นุ นั่นบอกตักขึ้นบอกเนี่ยโอ้ยโหโทษโทษโทษ
อ่ะของใคร เอาตักอีกอ่ะของใครเอาเบิ้ลได้ไว้กลางเนี่ยไว้กลาง
โทษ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 
เอาไปกลางตักไปอีกที่น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มตักอีก
พอพอ
ได้แล้ว
ถ้าเหลือจะได้ใส่ขวดแจกไปไง
อืม
เอาไปกินยังก็ได้เอาไปกินก็ข้าวเหนียวก็ได้
<laughs>
จอจอจอ
อ่าถ้าเรียกเราเราใส่ขวดไปใส่ตู้เย็นได้เป็นเดือน
อืม โอ้
เนี่ยนะน้ำจิ้มเนี่ย
อืม
อันนี้สูตรลับเขาเลยเด้อเนี่ย
อืม
อืม
ถ้าเมืองไทยเขาจะห่วงกันไง
อืม
อืม
สูตรไม่ลับแล้
ไม่รับแล้วอันนี้เขาถ่ายกันเต็มเลยนะ
ว
<laughs> สุดไม่หลับ
อ่ะ
ลูกลูกลูกได้บ่ฮู้แม่ลูกบ่ได้เบิ่งซ้ำ
เนี่ยจะมีถ่ายทำอยู่
เอาใครอีก
อ๋อ
ใครจะเอาอีกเอากลาง
ของผู้ใดแม่นี่
ถ้าอยากรู้ไอ้
เอาไว้ให้บ่สักจึกเนาะ
อืมอืม
เอาไปบ่สักจึก
อ่า
พอแล้วได้อแม่เด้อเอา
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่เนี่ย
ลูกจะเอาสูตรของอีแม่
มา
อ๋อ
ไป กินด้วยกัน
เออ
อีแม่อีแม่ยังอีแม่
เออเขาไปดัดแปลงได้
อ่า
จากที่ว่า เขาเขาเนี่ยเขาก็กินก็ข้าวเจ้าธรรมดาก็ได้แต่เขาให้มีน้ำจิ้มอย่างนี้
ไม่ก่อไฟอ่ะ
เนาะโอ
นะเออมันจะเป็นต้องไป้หุงขั้นตอนอันนี้ข้าวเต็มชุด
อืม
อืม
เลยเนี่ย ชุดเต็มเลย
อืม
เขาน่าจะ
โอ้
อันที่ไฟเขาเน่า
แต่ของเขาก็เอาข้าวหุงธรรมดาก็ได้
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเขาเจ้านึ่งอันเคยแบบ
แต่ว่าน้ำจิ้มเขาก็ปั่นปั่นขิงนี่
ของผู้ใดแม่ของอีแม่เด้
เอ่ อ
แม่มีแล้ว
กระเทียม
อ๋อ
ดอง
กระเทียมดอง
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็มาปรุงรสเนี่ยเขาชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยวก็นี่ก็ได้
แกงหน่อไม้
อืม
อ่าอันนี้เขาอันนี้ เอ่อ
เต็มสุดเลยเนาะ
เมเลี้ยงเออเต็มชุด
อืมเต็มสุดเลย
อืม
แต่เขาทำกินเองก็อีเอาเปรี้ยวอีเผ็ดจับยังไงบ้าง
อืม
อืม
เอาพริกเม็ดเอาคำเม็ดคำเม็ดเลยพริกอ่ะ
เนี่ยเนี่ยใครชอบพริกก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยคำเม็ด
อืม
อืม
มันจะหอมแต่กระเอกระขิงมันน่าจะหมดมั้ง
เลย เขามีกิ้ง
ไอ้ขิงน่าจะขิงใส่แล้วเหรอ
หั่นพร้อม
ขิงมันอะ
อันนี้ก็
เอาพริกหนูคำเม็ดคำเม็ดมันจะหอม
แกงหน่อไม้สูตร
อืม
อัน
ลองทิ้งก่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอุ่นเดี๋ยวอุ่นก่อนไม่อุ่นข้าว
เนี่ย
ไม่กินแล้วเบอร์
สุดแบลมาร์
อืม
เขาเสียงหมาจะกินพร้อมก็ลุ้นนะ
ลำเนี่ยยัง
อืมลำเนี่ย
ลำเนี่ย
นี่ใส่ฝั่ง
บริยูตั้งแต่เมื่อวานนี้มา
ลำเรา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 ลำอยู่นี่
อืม
อืม อืม
<laughs> สมใจ
<laughs>
เป็นว่าแซ่บได้
ลำไม่ไม่
พอดีเลยบรรยากาศเขามาฝนตกเขาบอกเหมาะจะบรรยากาศฝนตกแล้วเขากินข้าวมันไก่นี่โอเคเลย
สุดยอด สุดยอด นั่นแหละ
อืมโอเคโอเค
อืม
เอาเดี๋ยวเอาคนละ
เขาบอก
อืมแซ่บ
เอาคนละจานดิแม่
เคยกินป่ะ
กิน
แซ่บแซ่บ
เคยกินป่ะ
กินกินเข้า
แซ่บแซ่บ
คนละจานเลย
กับบรรยากาศเลยเนาะ
อืมไม่เคยกินเลย
บรรยากาศตอนเช้า
ถ้าไปเมืองไทยแล้วอาหารตามสั่งเขามีข้าวมันไก่
โอ้ข้าวมันไก่
อืม
อืม
บอกเขามันเป็นร้านอยู่เฉพาะคนมาเขา
พี่พี่พี่เอาข้าวมันไก่ให้สองสองจานครับ
แซ่บหลาย
น้ำจิ้มด้วยครับ
น้ำจิ้มด้วยครับ
มักเผ็ด ขี้หนูพร้อมด้วยครับ <laughs> เออ
เหมาะเลยใช่ป่ะ อันนี้คือครบชุด
อืม อืม
แล้วก็เขาแต่มีแตงได้ได้กินก็แตงได้ได้นะ
เออ
อืม
เอออันนี้เขาเห็นซ่อวอไล่มาผู้ช่วงอยู่มาไล่เขาก็เลยทำบ่เฮ็ดแล้วก็เอานี่มาให้
เราเลยขึ้นไป
อื
อืม
ม
กำลังแซ่บ
ฮะ
น้องแซ่บพอดี
สำหรับลูกกำลังแซ่บเลย
เออเนี่ย
พอดีแซ่บ
ไม่รู้เอาใจทางลูกหรือเอาใจทางเศร้า
อืม
<laughs> สว
<laughs>
สวทางใจสว
อืมเรื่อง
อ่าอยาก
เด็กๆ
สว
กินเผ็ดก็ลูกลูกโดดนะ
ก็ เด็กๆก็กินกับพริกนั่น
อืม
โอ้
อืม
อย่าลืมนะเข้าไปบันโคกก็ไปห้าแม่ไปตองได้อยู่หน้าอำเภอเลย
จะจะจะ
ไปอืม นั่นก็อยู่ดังหกซอธนาคารหกซอ
โอ
อ๋อ้
หลังเลย อืม
อันนี้ส่วนมาก เขาอยู่จากกรุงเทพมาอยู่นี่เขากลับมาบ้านไงเขาอยู่
อืม
โอ้ลูกกรุงเทพ
จากกรุงเทพอันเนี้ยไม่เลี้ยงนะ
เออมาเยี่ยมอืม
อืม
เพิ่น
เยี่ยม
เพิ่นอันนั้นเป็นอัน
ข้าวเหนียวบ่
ก่อสร้าง
ข้าวเหนียวบ่
อ่าเพิ่นอันเนี่ยก็บริษัทอันยืนยงโยธา
อ้าววันได้นะสาวสาว
ตลาดไปได้เนอะ
โอ้บริษัทก่อสร้าง
สาว
อ่า
บอกได้กินเนี่ย
สาวสาว
กิน
อืม
ไม่เอา
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เมื่อวานนี้ได้กินไอ้นั่นแล้วเขาบอกข้าวเหนียวเดือดแล้วเขาบอก
อันนี้น้องสาว
ขึ้นแล้ว
เออเออ
ขึ้นแล้วกันแล้ว
เพิ่นก็เฮ็ดคือไอ้สมใจเด้แต่งตัวธรรมดาธรรมดาคือไอ้สมใจคือกัน
อันคนนี้มันลูกพี่ลูกน้องคนนี้เป็นพ่อคนนี้น้องสาวเลย
<laughs> บัดไปเบิ่งไปเบิ่งเฮือนบ่กล้าเข้าเลยก็ <laughs> โอ
อายพี่เลย
้ดีใจดีใจดีใจ
ถ้าแม่ไป
ไม่ได้มา
อ่า
ตองไปเข้าดีบ่
ช่วยงานใช่ไหม ปกติอยู่ข้างนอก
อืม
ไปไปเที่ยวดีบ่
ใช่ ปกติจะอันคนนี้จะเอา
อืม วันนั้นไปเที่ยว
บ่ได้ใจฝันพร้อม
ลูกบุญมีหลานบุญมีคนนี้จะลูกตอบเลี้ยงบุญมี
บ่ได้เอามานำซ้ำแม่
บ่เอาไว้นะ
บุญมีคือลูกใช่ไหม
เอา ลูกแม่น่ะแม่
บุญมีคือลูกคนเดียวเลี้ยงลูกให้
มีแต่ มีแต่ว่าเขาอิสยองเด้
<laughs> บ่เป็นบ่เป็น
จับของมา
อันนี้เป็นน้า
หยังบ่เป็นหยัง
เพิ่มนี่เดี๋ยวเยอะแยะเลยดูเขานะนึงเนี่ยตึงหม้อใหญ่เลยนี่ดู
น่าได้แม่
นี่
เอาใส่
ลูกลูกพ่อแล้วได้แม่
อ่ะเอาต่อเอาเด้
อิ่มละอิ่มละ
เอาไม่ไม่เอา
ลูกอิ่มแล้ว
โอเคละ
เอาเอามีแต่กลับไงก็ข้าว
อิ่มละ
อ่าพ่อพ่อต่อ
เราก็ได้
อร่อยมาก
ต่อไปลูกจะได้
กินกับเพียวๆเอากินกับลิ้นไป
กับอันเขาลืมผัว กินกับอันแกงหน่อไม้แม่
แกงหน่อไม้
เอาน้ำจิ้มไปเด้อแล้วไม่ได้เฮาหุงเขาเลยเอาไก่หมูลวกก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ดีไซน์เฮาไว้กินกับนี่ก็ได้
กินอะไรลองกินอะไร
กินลืมพ่อแล้วไปหาไอเอ็กคุณ
เจ้าแม่นทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เจ้าแม่นทัน
เดี๋ยวให้กินข้าวมันไก่เสร็จก่อน
สองอย่างไปเลย
สองอย่างบ่
ค่อยมันพวกอีติ๊ก
โอ้
เจ้าฮู้บ่
กล้วยติ๊ก
เมื่อก่อนเมื่อก่อนแล้วพวกอีลี่มาเดี๋ยวนี้พวกอีติ๊กมื้อนึงก็เกมสิเอาแม่ทอแพทย์
ยิ่งมีแจง
อีแพทย์
กินก็แจง
อืมโดยแม่
พวกเขาแม่ลงมากินข้าวกันก่อน
อ๋อเดี๋ยว
ทำให้ไม่กี่มีกี่คนจะได้ทำจานให้เลย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปเอาเอาไปหากินพุ่นเลยแม่เพราะเขาเดินยาก
มากันนึง
จะทำจานให้เขาไง
โอ้อันนี้มันเอ้ารถไผวะมันฮอดไวแท้
แล้วก็น้ำแก้ม
โดยโดย
แล้วน้ำแก้ม
อันนี้มันรถไผวะมาก่อนนี่น่าจะแม่นมาแต่เมืองแหละสี่ห้าคันเลยมาแต่เมืองสุดทมิตรเนี่ยบ่บ่
บ่แม่นบอกเขาไก่
เนาะบ่แม่นเนาะ
บางทีก็อันแบบอันหน้าเขาอยู่
เมืองมันมีห้าคันสิมาเนี่ยบ่ฮู้แข่งจักคันนี่
นี่เรากระทบไป
เนาะ
ลายนะ
เนาะ
โคตรแซ่บขอบใจแล้วอิ่มไปเด้ออิ่มแล้ว
เอาอีกบ่
บอกว่าเสียดายมันกินมันมืด
อ๋อมันดูน้อยๆเขาบอกแต่ว่ามันก็กินไป
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยอร่อยมาก
Thank you very much today morning today I think you family the same
เดี๋ยวคำนี้ว่าไม่
ขอบใจหลายๆคนเศร้ามื้อนี้ฮักแพงกันครอบครัวเดียวกัน
ให้เดี๋ยวนอนเหรอเฮามาอยู่กันที่นี้แล้ว
เจ้าเจ้าครอบครัวเดียวกัน
ๆนั่นแหละ
อะไรอะไรคือทิ้งไว้ที่บ้านใช่ไหมแต่เราเนี่ยคือเสมอ
ครับผม
เสมอวะกันเนี่ย
อบอุ่นแบบครอบครัวเลยเนาะแม่เนาะ
อ่า
อ่ะแม่กินแล้วแม่
แต่ต้องขอบใจไล่คือนี่
ขอบใจเมื่อทุกคนนะ
คนเดียวเลยนี่สามคนเนี่ยเจ้าของทุเรียน
ผมว่าคนไทยคนลาวเป็นพี่พี่น้องกันนะ
ห่างกลาง
ชนชาติเดียวกันน่ะ
มัน
มันคั้นโค้งกันเดียว
ใช่เลือดเดียวกันก็ได้
เออเลือดเดียวกัน
เพราะว่าบ่รู้ไว้ไล่มาทางใดเขาบ่รู้
ไม่ไม่
บ่รู้จักมีไปเฮือนจักมันหมา
มันไม่มีไม่มีน้ำโขงกันย่างไปก็ได้อะ
แต่อันนี้บ่มีน้ำโคงก็ได้สบายเลย
คือเพลงกอง
ในโลกนี่
คือเพลง
ภาษาเดียวกันเป็นไทยกับลาวอะ
อืม
พูดภาษาเดียวกันอะ
บุญรอดให้
ไทยก็บ่ยุ่งคนไทยก็บ่ยุ่งยากบ่วุ่นวายบ่แบบ
แม่น บ่วุ่นวายบ่
หม้อบ่แบบ
อืมมันเนาะ
บ่ตุกติ๊กกอแกแบบพม่าพม่ากับไทยบ่สิคือกัมพูเชียกับไทยสิน่ะ
เออ
สู้สับสนกันด้วย
ไทยก็บ่เคยไป
แม่น
สร้างเรื่องเด้อมีจะซอยเข้าอย่างเงี้ย
แม่น
อืม
คนลาวมัน
คืออันนี้แหละเนาะมาซอยเต็ม
ไม่
คาราเบลเลยมื้อนี้แหละ
ไปไหนก็ไปด้วยกันได้ไปว่าพูดภาษาเดียวกันนะ
เออ
เพราะว่าคนลาวมันซ้ำนี่มันรู้ภาษาไทยหมดเลย
อืม
มันดูทีวีไทย
ก็อย่างเงี้ยเขารู้จักเลยเราสามารถมา
โทรศัพท์ ใส่ภาษาไทยหมดเลยอ่ะ
มาแสดงว่ามีมีมีบุญสัมพันธ์ต้อง
แม่น
เขาต้องเคย
ครับ
แม่น
คนลุกมา
คุณลูกหัวคุณหัวลูก
คิดแต่หอพระแก้วอยู่ไทยอ่ะหอพระแก้วอ่ะมันอยู่ไทยอยู่มันอยู่ไทยได้อยู่ลาวได้อยู่อ่าพม่าก็อยู่อยู่อยู่อ่าอ่าอินเดียก็อยู่
เออมันเป็น
อ่า โอ้หลายๆประเทศมันอยู่อ่ะ
มันซื้อพอกันมาเนาะบ่เฮาเป็นรุ่นหลังเฮาก็แค่ว่าเออ
พระแก้วมรกตเออแมน
อืม
รับเอาแต่สิ่งดีๆเขาชีวิตซื่อๆแค่
แม่นแม่น
แมน
นั้นพออ่า
อันถ้าถ้าเป็นประเทศอื่นเนาะแม่แม่
รับพลังบวกอย่าง ดี
ถ้าเป็นประเทศอื่นที่จะมาร่วมกันที่คุยกันเนาะต้องได้ไป
อืม
นี่เขาไปเวียดนาม
ฝึกเรียนภาษาเป็นสอง
เรียนภาษา
เขาไป
สามเดือน
เรียนภาษา
เวียดนามได้ไปกินนี่ไป
เลยเนาะ
เออ
เว้ากันอย่างนี้ได้บ่เนี่ย
อ่า
เออ
มันก็บ่ได้บ่
ชูชึงชูชึง
เออ
ชูชิงชูชิง
ดุงดาวดุงเดือกหมกเปลือกดัดทำแก้ว
บ่ ที่จริง ที่จริงไทยลาวเนี่ยอันเดียวกันนะแต่
แม่น
ฝรั่งเศสมาแล้วเข้ามาแบ่งอาณานิคมแบ่งแบ่งแบ่งไงมันก็เลยกลายเป็นคนละประเทศไปอะ
แบ่งแม่นแม่น แม่นแม่นปีปีพันแปดร้อยเก้าสิบแปด
ดุงดาวดุงเดือก
เก้า
ดุงดาวดุงเดือกหมกเปลือกดัดทำแก้ว
ปีพันแปดร้อยเก้าเก้าแปด
อืม
กินบ่แล้วตีตีลงหว
ได้ร้อยกว่าปีเนี่ย ร้อยกว่าปี
ประเทศไทยบ่มีเข้ามาได้
ย
แม่น
บ่ได้นะมันก็เลยว่า
อืม
ไอ้การก่อสร้างเนี่ยมันก็บ่
อ่า
อัน
มีซากของฝรั่งเศส
เม็ดอันแกนมะข้อเรียน
แม่น
เห็นบ่
เอาปากไว้ซะบ่
แม่นแม่นแม่น
ถ้าถ้า
จ้า
เอกะ
ลาวเขมรยังมี
บ่ฮู้เลย เออแม่เม็ดเมล็ดทุเรียนเมื่อวานนี่ไปใส่แม่
สร้างบางอย่างเป็นของฝรั่งเศสอยู่เขามาสร้างไว้ให้อยู่
เออแม่นแม่น อ๋อ
คนหอยใด
อยู่ลาว
โอ้นี่เอาไปดิเออพอดี
มีแต่อยู่หลวงพระบาง
เฮาบ่มบ่มบ่มแต่ละอันเลย
หลวงพระบางอยู่เวียงจันทน์ก็ยังมี
แม่นแม่นเพราะว่าอันเรา
ไอ้ไอ้เบิ่งอีกคือว่ามัน
มีเยอะอยู่
หลังจาก
ไข่
ลองลอยไว้
ท่าแขก
คือว่าหน่วยไข่บ่แม่น
ท่าแขกอ่าปักเซ
หลังจากแล้วแล้วเราบ่มบ่มไว้
สามสี่จังหวัด
อืม
มันมีฝรั่ง
เขาเข้ามาสร้างแบบคดีเขาบอกเขา
อ้าว จานสักจึกนี่อยู่ไสวะ จานสักจึก
อืม
เอาน้ำ
นี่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 
จาน
ข้าวเว้ย
จานเอ้ย
เสือของเจียงเกิบง
Ăn cơm ăn cơm.
Ăn cơm đi. Con mít rồi. Cái gì có, có hết rồi. Có nhiều đây.
ของแท้ได้นี่นึง
<laughs> อยากก็มีเมิดมีหลายนะภาษาเวียด <laughs> อันนี้พูดละสามภาษาดิแม่
อืมโอ้ดี
อืม อืม กับภาษาได้ก็ไม่ได้หลายได้น้อยนึง
อันความผู้ชายว่าซะได้ก็ไอ้เออมัด
เออมัด
เออเม็ด
เออมัด
เออมัด ตบเต็บ มัน
ตบจับ
มันจะมีความผู้หญิงกับความผู้ชาย
ตบแจ๊บกินข้าว
ผู้หญิงจะว่าแนวนึง
เนาะ
มีกี่คน
ผู้ชายจะว่าแนวนึง
อ่าผู้เฒ่าบ่
รวมหมดหมดอ่ะ
ไล่ลม หนึ่ง อ่าหนึ่งบ่เฟืองสองบ่ทรง สาม บ่คูณสี่บ่เอกห้าบ่จัน
ถ้าพ่อเมียก็เอาไปเต็มแล้วกินนำกันก็ได้เนี่ย
หก แม่เฒ่าแพทย์
เจ็บอ๋อ
เจ็ดแม่เฒ่ามี
แพท
แปดสาวลีเก้า
สติ๊ก
อ่าสาวติ๊กสิบบุญรอดสิบเอ็ดคืออะไร สิบเอ็ดแม่
จะมี
สิบเอ็ด
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเขาคนนี้อันเขาเอาอย่างมา
เขาไม่ค่อยกินข้าวนี้
แม่นบ่ บ่แม่นเหมือนเราอะเวลาเรากิน
อืม เนี่ย
จ้า
ข้าวเหนียวเรามากินข้าวสวยไม่
ไม่ดอก
บ่แม่น
เอากินอิ่มเดี๋ยว
นี่แหละเต็มถ้วยหนึ่งกินหมดเลย
อืม อืมน้ำอ่ะ
สุดยอดอร่อยมาก
กี่คนกี่คน
น้ำตุ้งๆละ
สิบเอ็ดแม่
แล้วมีผัดหมี่อีก
อืม
อันบ้านนี้ก็บ่มีหยังกันเลย
ตั้งนี้ต่อไปขอให้พี่
อืม
อาจต้องฮักต้องแพงกันนะนำนำน้องทรายอ่ะ
อ่า อืม
น้องทราย ก็น้องรักน้องรัก เป็น เอฟ ซี ของน้องทรายนี่ได้สามสามปีละ
อืม
อืม
อ่าไปว่าซื้อข้าวซื้อน้ำให้เฝ้าตองเหลืองกินกับมันเป็นน้องนี่แหละ
อืม
ช่วยช่วยเหลือบาง บางครั้งคราวที่ว่ามันไม่มีมันกินแล้ว
อืม
พี่ก็โทรหาว่าเข้าหมดแล้วหรือยัง
อืม
หมดแล้วพี่ก็ซื้อให้
โอ
เออ้
ช่วยเรียกกันไปช่วยเรียกกันมา
ครับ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 ช่วยเลือกกันไปช่วยเลือกกันมา
อืม อืม
อืม
อืมพี่น้องเอ้ยแซ่บๆกินข้าวมื้อนี้นะ
เข้าไปเฟซนั่นเดี๋ยวไอ้นี่ก็เปิดมด
หมดหมด
ผู้ติดตามหมื่นเดียว
โอ้มือเดียว
ร้านใบตองบ้านโคก
โอ้ร้านไปต่อมาโคก
เอาอันนี้ไปล้าง
ลองเข้าลองเข้าไป
เขาก่อนเดียวก่อนเดี๋ยวจะได้นั่งกินแบบ
โอเคโอเค
ไม่ต้อง ไม่ต้องลุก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 
เพิ่น อัน อันนั้นแม่ เพิ่นอันแบบว่าเพิ่นบ่ค่อยเล่นโทรศัพท์อืม
เราเนี่ยเขาบอกธุรกิจได้
อืม ช่วงนี้เพิ่นเพิ่นอันเพิ่นมาพักผ่อนสมอง เอาผู้ใดมานั่น
มาอีกดิ
โอ้เปลี่ยนชุดใหม่ละ ทหารอิสระ
เบาเอก เบาเอกมาแล้ว
บ่เอกมาแล้ว
ย่างมาจากตกป่ามันมา
อ่า
พอมื้อเช้านี่มากินข้าวบ่เอก
มากินข้าวเอก
สบายดีพ่อแม่นะสบายดีแม่นะ
มาเด้ออย่าค่ะ
ซุปซุปยางมันก่อน เออซุปยางมันก่อนเออ
ว่า
ซุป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 เออซุปยางมันก่อน
มุกไปมาคือทหารวังเป่า
เออ เปล่า
คืออันเนาะมัดย่างเนาะแม่นหมดเลยเออ แท้แท้จริงเนี่ยน้องบ่นี่สิแม่นเสื้อสายเราสูงบ่จักเลยเพราะเมื่อก่อนเขาเจ้าขึ้นว่าอยู่พุ่นมันมีเราสู้เฮามีหยังหลายเด้
แตกเสื้อแตกเสื้อสมัยตะกี้เนาะ
อืมแบบว่าเทื่อก็สิแม่น
คนเฒ่านี่ บ้าอยู่ได้ร้อยปีบ่สองร้อยปีมีแล้วบ่เราจังได เบิ่งเท่าจันนี่ก็บ่รับแปดสิบละ
เออแม่นน่ะไอเอก ไอเอกไปยังมากินข้าว
สองร้อย สามร้อย
มากินข้าว
เร่ร่อนนี่นะ อยู่ไทยก็มีเนาะ
อืม
อยู่จังหวัดเลยอ่ะจังหวัดน่าน
จังหวัดน่าน
จังหวัดน่าน
อ่าจังหวัดน่าน น่าน
บ่บ่
อ่ะนั่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะบ่าวนำขออนุญาตจบคลิปกันส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าทางแม่ที่ว่าครัวอาหารการกินสู้พวกเราได้กินในตอนเช้าเนาะ
เอามาให้ลูกตัก
อ่ะขอให้ร่ำให้รวยเด้อพ่อแม่เอ้ย อ่ะพิเศษก็ขอบคุณขอบใจทางไอ้สมใจเด้อที่มาเยี่ยมยามทำข้าวลูกหลานเนาะ อ่ะถือว่าคลิปนี้บ่าวนำแล้วก็ทางทีมงานเราก็จะขออนุญาตจบคลิปกันส่ำนี้ก่อนว่าคลิปต่อไปก็จะได้แบ่งอาหารการกินให้พี่น้องพอต้องเหลืองเนาะ
แม่น
อ่ะแล้วคลิปแล้วพบกันต่อไป
เด้อ
โดยอ่ะไปพักผ่อนได้เด้อ
แม่นแม่น
อ่ะ มื้อนี้นะโอ้ย
ย่างไปย่างมาใช่ละ
หน่อย คันว่าฝนตกแล้วก็นอนที่ต่อ
โอ้ยไม่ได้นอนเนี่ยมันแห่ต่อ
<laughs> นอนกัน
เรียกหลาย
หน่อยโอ้ยจะได้ขอบใจอ้ายหลายๆ อ่ะจังซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ไปแบ่งให้เขา